สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับสำนักข่าว
ค่ะ
เอ จี News ดิฉันเด็กหญิงพัชรีนกใหม่
ดิฉันเด็กหญิงนชนกรูไทยสงฆ์
ค่ะตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่งานมหกรรมตลาดนัดงานอาชีพ ที่สุดแห่งผลิตภัณฑ์โรงเรียนไทย ก้าวไกลสู่อาเซียนค่ะ
หรือจะพูดเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ นั่นก็คือ One School One Product ค่ะ หรือจะเรียกสั้นๆอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ นั่นก็คืองาน OSOP นั่นเองค่ะ งานนี้นะคะจัดตั้งขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่งค่ะ
คอนเซปต์ของงานนี้นะคะก็คือ ชม ชิม ช็อปค่ะ ชมก็คือการชมการแสดงการสาธิตของนักเรียนค่ะ
ชิมนะคะก็คือชิมอาหารเพื่อสุขภาพและชิมอาหารที่อร่อยที่สุดในโคราชค่ะ
ช็อปก็คือการช็อปผลิตภัณฑ์ OSOP คุณภาพสู่อาเซียนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบูธของเรียนอ่างพยางกันเลยนะคะ บูธของเรียนอ่างพยางนะคะนำโดยผอ.อุทิศโทแรงผู้อำนวยการของเรียนอ่างพยางค่ะ บูธของเรียนอ่างพยางนะคะ แบ่งออกเป็นสองโซนคือโซนของชั้นประถมศึกษาและโซนของชั้นมัธยมศึกษาค่ะ
ค่ะโซนของช่องชั้นประถมศึกษานะคะ อย่างแรกค่ะ คือไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่นี้นะคะ ได้ได้แม่พันธุ์มาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ ซึ่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ได้มอบแม่พันธุ์ไก่ให้ถึง ห้าสิบ ตัว เพื่อมาเพาะที่โรงเรียนและเป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งการเสริมสร้างอาชีพให้กับผู้ที่สนใจค่ะ อันต่อมานะคะ ก็คือข้าวสารข้าวมะลิ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ค่ะ ข้าวมะลินี้นะคะ มีมีประธานมีผอ.เขตนะคะ นายนายปฐมฤกษ์มณีเนตรนะคะ เป็นประธานในการดำนาและการเก็บเกี่ยวข้าวค่ะ อันต่อมานะคะก็จะเป็นอาหารคาวที่เกี่ยวกับเห็ดค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็เห็ดนางฟ้าชุบแป้งทอดค่ะ ต่อมานะคะก็คือลาบเห็ดนางฟ้าค่ะลาบเห็ดเห็ดนางฟ้าเนี่ยนะคะ เป็นเห็ดนางฟ้าที่โรงเรียนอ่างห้วยยางของเราได้เพาะขึ้นเองค่ะ แล้วทั้งสี่อย่างนี้นะคะ ก็อยู่ในโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนอ่างห้วยยางด้วยค่ะ พี่พัชรีคะ ของพี่มอมีอะไรบ้างคะ
ส่วนของชั้นมัธยมนะคะ จะเป็นอาหารหวานค่ะ คอนเซ็ปต์ของพวกเราก็คืออาหารไทยใส่ใจสุขภาพค่ะ อาหารหวานชนิดแรกของพวกเราก็คือ ขนมถั่วแปบค่ะ ขนมถั่วแปบของเรานะคะ เป็นขนมถั่วแปบไส้กุ้งค่ะ ส่วนแป้งนะคะจะทำมาจากสมุนไพรสามชนิดค่ะ ก็คือใบเตย แครอท อัญชันค่ะ ซึ่งซึ่งสมุนไพรทั้งสามชนิดนะคะ จะมีสีที่แตกต่างกันค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเต้าหวย fruit salad ค่ะ เต้าหวยนะคะจะทำมาจากนมจืดค่ะ ส่วนของฟรุตสลัดนะคะ จะทำมาจากผลไม้สามชนิดค่ะ หรือว่าท่านผู้ชมอยากใส่กี่ชนิดก็ได้นะคะ แต่ว่าผลไม้ที่เรานำมาทำเนี่ยสามารถหาได้ในท้องถิ่นค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นขนมเทียนค่ะ ขนมเทียนนะคะจะมีสองไส้นะคะ คือไส้หวานและไส้เค็มค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นขนมกรอบเค็มค่ะ ขนมกรอบเค็มนะคะทำมาจากแป้งสาลีค่ะ และจะมีน้ำจิ้มราดทำมาจากสมุนไพรเครื่องเทศของไทยเราค่ะ เพื่อให้มีกลิ่นหอมค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันเด็กหญิงพัชรีนกใหม่ ขอจบการนำเสนอข่าวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ที่งานนี้เกิดขึ้นมา ก็ด้วยความเมตตาของท่านผู้ใหญ่
คือท่านปฐมฤกษ์มณีเนตรท่านเป็นผอ.เขตของเราไง แล้วก็ยังมีผู้บริหาร มีผู้อำนวยการต่างร่วมใจ
ท่านเห็นความสำคัญของการศึกษาจึงจัดงานนี้ขึ้นมาอย่างใจ
ผมหยิบ
อย่างเช่นอ่างห้วยยางที่นำมาก็มีลาบเห็ดนางฟ้าแซ่บถึงใจ ฟรุตสลัดจากนมขนมถั่วแปบไส้กุ้งที่คุณป้าคุณลุงชิมแล้วติดใจ หรือจะเป็นไข่ไก่จากโครงการที่เหล่าลูกหลาน Ang เลี้ยงไว้นำมาบรรยายเท่าไรก็ไม่หมด หาสมุดมาจดกันดีไหม
พูดถึงโรงเรียนอื่นกันบ้าง สินค้าที่นำมาวางก็มีมากมาย
สวยๆเด็กๆกันทางนั้น เดินชมกันทั้งวันก็ยังได้
พูดถึงสินค้าหรือว่าอย่างอื่นเพราะฉันเห็นเธอยืนน้ำลายไหล
สินค้าสิจ๊ะไม่ใช่อย่างอื่น ที่เธอเห็นฉันยืนน้ำลายไหล เพราะว่าอะไรอะไรก็น่าอร่อย ฉันจึงน้ำลายย้อยเธอเข้าใจไหม
อ๋อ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 เข้าใจละ อย่าน้อยใจสิจ้าพ่อยอดชาย